อะไรนะลูก
เพลงนี้ไม่เอาเหรอ
ไม่ไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรบอกก่อน
เอาเพลงใครนะ เพลงเพลงใครนะ พี่เบิร์ด ใช่ไหม เพลงพี่เบิร์ดที่ร้องว่าหมอกจางๆและควัน
ใช่เพลงนี้ไหม
เพลงนี้เหรอพี่เบิร์ด ใช่ไหม เพลงพี่เบิร์ดที่ร้องว่าหมอกจางๆและควัน
ใช่เพลงนี้ไหม
เพลงนี้เหรอ
ไหนไหนไหนพ่อลองเปิดสิ ถามจริง
เดี๋ยวนี้คือขอเพลงเองแล้วเหรอลูก
เพลงนี้ใช่ไหม
เพลงนี้ใช่ไหม เพลงนี้ใช่ไหม
<laughs> น้อง
เรื่องนี้ต้องถึงพี่เบิร์ดนะชอบเพลง หมอกและควันมาก
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหต้อง จริงๆเหรอชอบจริงๆเหรอ
พี่เจต้องได้ขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดแล้วแหละอย่างเงี้ย
พีเจชอบเพลงนี้จริงๆเหรอ จริง
โอ้จริง เพลงนี้นะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เพลงนี้ไหม
จะได้นอนไหมถ้าเพลงนี้ฟังแล้วคึกคักขนาดเนี้ย
เอาหมอกและควันให้เต้นหมอกและควันหนึ่งเพลงแล้ว
อื้อหือ
เออ
เป้ไปบอกพี่เบิร์ดเนาะ
จังหนึ่งที
โอ้โหอะไรลูก การแสดง
อยากจะถามดู
การแสดงประกอบรีวิว
จะเป็นอุ้มอุ้มโอ้ไม่อุ้มแล้วจะนอนแล้วหมอกและควันนี่ไง
อุ้ม